ปาดโถปาดโถ จะได้จะมาลีกินลีอยู่ลีกินแต่บาทเนี่ย มาเงือดแท้ มีแนวกินดีๆ จังไหนจะบ่เอิ้นจารย์หลอยแท้
เอาซ้ำมาเทแล้วก็เอา
มาเงือดแท้ แม่หัวหน้าไผแม่ หัวหน้านาดแม่ เอา มาคือโพดแท้ เอา
แต่ว่าเอาซ้ำมาเทออก
จะได้มาหักอยู่หักกินได้สองหัวหน้านี่เหรอ ปาดโถ พี่น้องเอ้ย
ย่านบ่อิ่ม
ครับ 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 ครับ
เว้าเล่น เว้าเล่น มา
ย่านบ่อิ่ม มา แต่ละว่า
กินกันเด้อ
โอ้ย หัวกระตื่นไหม
ลงไง ตอนนั้น
เปิดไหม
ตอนลงนี่
เอาละครับ มื้อนี้มื้อแลงครับ มื้อนี้มื้อแลง
นี่แม่บ่ต้องจู้
บรรยากาศกำลังครึ้มมากครับ ฝนก็สิตกบ่ฝน
พ่อ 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 ไปกวดหัว
จารย์ลอยยางมาพ้อพอดีครับ ทีมงานทางนี้พากันมาลีกินอยู่พี้ครับพี่น้องครับ ครัวอยู่พี้ บ่แม่นมาลีดอกพี่น้องเอ้ย
สดครับผม
ครัวของวัดเพิ่นอยู่พี้นะครับ มื้อนี้
เอามาไปที่มากวาดมากวาด
อยู่อำเภอหยังก่อนล่ะ อำเภอหยังก่อนล่ะ
เดี๋ยวไปยักจานหนึ่งอะไร มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา ครับ
อำเภอไชยวานครับ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮา อาจารย์นักดนตรีแน่นะครับ อาจารย์โซเฟอร์แน่นะครับ รวมไปถึง
เอาดิทุกอย่างมักดิ
รวมไปถึงช่างไฟแน่ แล้วก็รวมไปถึงหัวหน้าอำนาจนะครับ นี่พี่ชายหนุ่มโจนะครับ
เออ แม่นแม่น
เพิ่นได้พากันซื้อเนื้อมาก้อยพี่น้องครับ เนื้องัวครับ นี่มาแล้วอาหารสิงโตนะครับ ซอยจุ๊นี่คือสิบ่ทันแล้วล่ะติเนาะ
เบิดแล้วครับ
ครับ เหลือตั้งแต่ก้อยครับ
โอ้ มีกระเทียมไหมเนี่ย หากระเทียมไหมเนี่ย
โถ
มา มา มา
นี่ครับ สุดยอดครับ คนร้อยเอ็ดกินก้อยนะครับ <laughs> คนร้อยเอ็ดกินก้อยบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ
ก็ที่ว่าให้มันแข็งนี่
แฟนคลับว่า เอ้า ช่างไฟเป็นคนร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันกับผมด้วยล่ะ คือเป็นพี่น้องกันซ้ำมาแต่ละคนว่า ครับ
ละเอียด ละเอียด
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับ นี่
คนร้อยเอ็ดครับ
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
กินเลือด
มากินเลือด
แม่นครับ
กาฬสินธุ์ก็มาคือกัน ลมมาแล้วครับ
ตรงนี้ลมมาบอก
มาแล้วครับ เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย ยาวก่อน ยาวก่อน ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ฝนก็สิตกบ่ฝน โอ้
ย่างบอกมันแน่มัน
ปกไว้ ปกไว้ หาแนวงุ้มไว้ แป๊กแป๊ก
เอา เอา คือมาแห้งกับบัดนี้
เตรียมอยู่ลมแห้งแล้ว
เขาก็เฮ็ดจังได๋เขาเตรียมอยู่เนาะ
ปาดโธ่ เอา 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 เอา
เตรียมแล้วต้องผมย่างมาหมด
จ้า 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 แต่ว่าตอนนี้เบิ่งผ้าขาวฮอกก่อนครับ ขี้ฝุ่นลงแล้วครับ
ไอ้นั่น ไหวเพิ่นเป็นน่ะ
พายุครับพี่น้องครับ พายุมาแฮงแล้วครับ อ๋อ โถ่พี่น้องครับ เอ้า ระวังนะครับเด้อ มาแฮงแล้วครับ บัดนี้ ไหว้ปู่เลยเด้อ อ๋อ ครับ เบิ่งพี่น้องครับ ทางนี้ครับ คันพายุมาสิมาแฮงจังซี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย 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 โอ้ย
กระดาษเลยเนี่ย
อ๋อ มาเป็นตาย้านนะบัดนี้ เสียงลมปื๊ดมาบึ้มๆ บัดเดียวเลย เอ้ย
จองเด้อเล็กจองเด้อ
โอ้ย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 พุ่นอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งลมพายุมาแล้วครับพี่น้องโอ้ย เต้นกับพ่อเต้นนะครับ
เดี๋ยวมันไงเศร้าหรอก เดี๋ยวมันไงเศร้าหรอก
อาดลมมาบาดเดียวพี่น้องครับ โอนอากลากเลยทั้งเรื่องนี้
อะไรทายฟังได้ไหม
อาด
มาก
เออ
ทั้งคุณไหม
ลงเนาะ
อยู่ไหน
ฮะ
ตัวปรุงลูกโจมาถ่ายคลิปนะ
ทายฟังลงมา
เบิ่งผ้าเขาเขาดูบัดเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ
มาเลงเคียงข้างมาครับพี่น้องครับ
กินได้คือเก่าครับนี่ยังครับโอ้นี่เด้โอ้ยแนีวแซ่บไหม
ม บ่ล่ะ นี่ครับลมสิมาจากทางนี้ครับพี่น้องครับ ลมมาแล้วฝนนะครับบัดนี้นั่นขาวจากภาคมาแล้วครับนั่น
สมม่วงครับอันนี้
ฝนมาแล้วครับขาวจากภาคมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโต
เจ้าที่เอ้ย
ใครอยู่เอาของขึ้นรถพอดีว่างั้น
ลง
เออมันยกที่นี่เอาเสียกไปเขาอ่ะ เสียกอยู่ตรงรถตู้
เออโตเอาเงาเงาเงาครับพี่น้องครับ
บ่ตัดใส่ย้ำนี่ไปตัดใส่ย้ำแดงให้ล่มก่อนเถอะ
หัวกระนอนตื่นนะครับจัดลอยหัวกระนอนตื่นก็เลยได้ย่างมาเห็นพอดีครับพี่น้องครับ เอาผ้าเข่าคือเป็นผ้าเข่าต่อ
เดี๋ยวน้อยอีว่าเสียกบ่พออีกมันล้มมามึงแห้งอ่ะ
เป็นไงครับหลับไปครับ
เอาเริ่มได้
เป็นจังไงครับป้าโตพายุมาเหมือนไหมผมจนปิดโทรศัพท์
แซ่บบ่แซ่บอยากเว้าหน่อยบ่ล่ะมันแซ่บ
บ่อันบ่เป็นอันแนวกินเด้
ห่วย
ลมพายุมาเหมือนไหม
โอ้ยนึกว่ามันก้อยงัว
หอบแล่นที่รี่ที่รี่เนาะครับเนาะ
หอบแล่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าผู้นั้นบ่สนใจนะผู้นั้น
เอ๊ะ
อยู่ข้างนี่แหละบ่สนใจยกมืออย่างเดียว เอาลุยต่อครับบัดนี้เอาลุยต่อไม่ได้จานบูดเอ้ย จานบูดเนี่ยบ่สนใจแล้วครับเต็มพวงแก้มอย่างเดียวครับ
เต็มวงแก้มแล้ว
โอบโอบอยู่หั่นละ แน่นอนนี่ดีว่ะ
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีข่อยอาจารย์ป๊อปกับโซโล่อย่างเดียวครับอาจารย์ป๊อปครับนี่
ซูชิครับซูชิ
ชูชีชูชีชูชีงัว
คำเขาผู้ใดนี่
ของจันบ๊อบ
เอาออกเลยเด้อเอาออกเลยเด้อ
โอ้ย ของไม่ใช่แขก
เอ๊ะ อีหยังล่ะบอกแม่
คำเขานี่
คำเขาของไม่ใช่แขกแล้วถิ่มแลนมาหันเนี่ย
บ่แมนบ่แมน
โอ้ฝนตกครับทีมเล่นเลยบอกว่า
บ่แมน
โอ้ยบ่แม่นแล้วว่ะเราออกตัวแล้วปลาสีเท่าข่อยนะครับ
มันเงี้ยๆอยู่บ่
บ่แม่นบ่แม่นว่าซั่นว่าทีมเล่นเลยเหรอ
สีดอกสีดอกมันเงี้ยๆเนี่ยนู้นจะกิน
อ้าวตัว
ผมไม่ออกเจ้า ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวฝนมาแล้วเดี๋ยวไปพาปัดนี้แล้ว
ความเสียบความนัวอยู่ที่ความสด
เก็บเสียกระจายเด้อเสียกให้มันเซฟตี้ไว้
ครับความ
ไปหอบไปแล้วเขาตัดแล้ว
เอาละ รับผิดชอบ
เอาติ
แป๊ก
โอ้เอาใบม่วงใบม่วงกินครับบ่
ต้องลงมา
ผู้ขวากับขวาชักลิ้นขวาบ่นั่น เออ เอาโอเคโอเคโอเค ขวาเนี่ยนะครับพี่น้องคนละคนก็เป็นห่วงเด้กินดิบไรเด้อขวาเด้อว่าซั่นว่ากินดิบบ่หลายดอกนะครับกินดิบสู่คนนั่นล่ะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
อันผู้ตายเขาก็ตื่นนอนมานะครับ ว่าจะมาจำจูเจ้าบาทมันเหลือแต่เจียวอะไรครับหลวงพี่
ผมรู้พักไหม พักเท่าไหร่เนี่ย
ปาดผักไหม มาแต่ใส่เดี๋ยวผักล่มแล้วหอบมาผักยังนี่
งามผัก
มวยฝรั่ง
ผักหัวงอกผักหัวงอก
หวานหวาน
ผักหัวงอก
ร่มมีอะไรร่ม
เอานี่คืออาหารเลี้ยง
เราขัวมาเล่นบ้าน
ของทีมงานอาจารย์นักดนตรี
เนี่ยเป็นลังเลย
อาหารเลี้ยงของ
เฮ้ยพี่ป๊อปใส่ไมโครโฟนด้วย
ทีมผู้บริหาร
พอ
อาหารเลี้ยงของ
อย่ากวดหน่อย
ทีมงานเฮานะครับมื้อนี้มื้อแรง
ฮัดฮัดฮัด
แต่ว่า
ไปไหม
เป็นตาแหย่อยู่พี่น้องเนื่องจากว่า
เนี่ยแหละ
ลมหอบขี้ฝุ่นมาว่างั้น
ไปแขก
ฮึม
จ้าเบิ่งผมดี
เอ้า ต่อครับพี่น้องครับนี่
พักอันยอดอันนั้นยัง
ลมหอมมากบาดเดียวพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วว่ามาแล้วเห็นว่าพญาบาทปัดนี้แล้ว
ไปแล้วเนาะบาดเดียวเนาะ โอ
มาเลยล่มมือไปแล้ว
้ปัดเป่าไปแล้วครับมาแต่ลมครับฝนบ่มาดอกนะครับผม
ของดีไร
เบิ่งอาจารย์ป๊อบครับปกติผมสิมาทางหน้าครับมื้อนี้ผมมาทางหลัง <laughs> ลมพัดว่ากันครับ
ท่านก้อย
โอ้แน่นอนดีว่ะ
โว้ยข่อยบ่กินแล้วหอมไงบัดเนี่ยข่อยกินแล้วหอมหน่อยๆ
มีบาดนี้
หอมหน่อยหอมหน่อย
เอาจอ
แต่ย้อนว่ามันตายเนาะ
เป็นยัง
ตับเสีย
ตับเสียครับพี่น้องครับ
บ่เสียงได้
แต่ว่า ตับเสียว่าแต่ว่า บ่แม่นตับงัวได้ตับเสีย
ตับหายตับหาย
โอ้ตับหาย
เสียจะซอยน่ะมือกวางสองคนโอ้ย
เด้เมื่อกวางสองคนกินแต่ตับอาจารย์
แม่น
ห่วยมาสร้างว่าแต่บัดนี่อาจารย์ปอกแป๊กกับอาจารย์โจอาจารย์กินตั้งแต่ตับ
โทษแล้ว เมื่อคืนก็ได้ยินข่าวว่าพากันไปกินตับเด้เมื่อคืน
ตับยังอ่ะตับอึ่ง
ตับเอื้อง
ว่ากินตับอึ่ง เอาออกป้องขาดไป นี่ล่ะครับ
นาซาแซกนาซา
มากันไปกินร้อยกินตับอึ่ง เอาเด้อลูกเมียผู้ ลูกเมียผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็จะว่ากันเด้อกินตับอึ่งตายบ่บัดเนี่ย อันนี้บ่ได้ขายกันครับพี่น้องครับกินตับอึ่งครับผมเมื่อคืนต้มอึ่งอีหลีครับ
บ่ได้ขายได้ว่าเซ็ตก่อน
จานบูดครับ
ครับ
เอ้าพงแก้มโอ้พงแก้มเศร้าติงเลยไม่ว่าอาจารย์บูด
มา เศร้าแล้วครับเศร้าแล้วครับ
โอ้จกต่อจกต่ออาจารย์บูดจกเขานะครับ
เข้าครับ
ว่าเรื่องกินซีนต้องยกให้อาจารย์บูด ว่าเรื่องกินก้อยต้องยกให้สร้างไฟครับไอ้นาดครับนี่บ่ต้องห่วงเลย เรื่องซีนเรื่องไข่นี่
เลข11เลข11
ซื้อมาจากโลกครับ
2 โล2 โล
2 โลโอ
แดงมาน้ำเนี่ยลูก้
นี่เห็นว่าครับขัวมาแล้วขัว
ว่าบ่
โอ้นี่กันเนี่ย
คือหอมจังเนาะ
หอมอีหลี
กว่า
แต่ว่าบอสโจมันกินบ่ได้ดอกที่บอสโจมันบ่กินเนื้อ
ครับ
พอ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 
อันนี้คือการขัวซีนนะครับผม อาจารย์มานำคนหมู่มานะครับนั่นก็ก้อยก็กักมาแม่นนี่ดีก็จะเป็นหิวของของเรา
แป้งยกแม่แป้ง
อาจารย์เครื่องเป่ามาอีกคนนึงนะครับเสริมสมทบกันนะครับ นี่บ่ผู้ขัวจักรีนนี่บ่ไปขัวเหมือนกัน โอ้ยมือกวางนั่งเงี้ยงกันกูมานายแต่เด้เนาะ
แม่นผู้เดียวกันครับขับรถบ้านมาเช่าวะเนี่ย
แม่นบ่ โอ้สิแม่นมาจากแล้ว
โอ้ย
ผู้ในบอร์ดไปกินตับอึ่งมาขึ้นนี่
โอ้ย
นะโอ้ย
เอียงว่ะ เอาแป๊กใส่
นี่ครับอันนี้สิเป็นครัว อันนี้สิเป็นสดครับพี่น้องครับตึ้งสดตึ้งขัวเอาจานเอาจานเลี้ยงกันมาครับจานเลี้ยงเครื่องเป่าคนกันมา
ไม่ใส่ปะ ไม่ใส่เนี่ย
ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลงมาอีกแล้ว
มันคือไปแล้วว่า
ไปเด้อปุ้ย
ไม่อยู่นอกตรงก็เดียว
โอ้ยบังลมพี่น้องบังลม ปัดเป่าไปเด้อปุ้ยให้ลูกหลานได้ทำการแสดงสะดวกสบายมื้อนี้
ร่มมาติ่งเนาะ
ตัว
เอาไปเห็นขวด
ลังกาไปเลย
ว่ามันเปลี่ยนไปหรอกน้องมันว่ามันเปลี่ยนไป แม่นมัน
ใครอยู่ครับอยู่ในวัดมีต้นไม้ครับมีต้นไม้พอได้บังนะครับโอ้ยเป็นจังบุญเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นลงไหนว่าบังหันปลาลง ไม่บังหัน
ครับมันอยู่กลางตรงหน้าหรือว่ากลางเดินใหญ่ๆเนี่ยครับพี่น้องครับอันตราย
โอ้ยหน่อยจะเป็นขวนอ่อน
ลงไหนกระดังกันเดิม
ปาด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 พี่น้องเอ้ย
แม่ได้เป็นของเขา
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าลมฝนทางนี้มันสิแห้งในจักหน่อยนะครับแต่ว่าปูมันก็ปัดเป่าไปแล้วล่ะพี่น้องครับบ่เป็นหยังดอกเฮากะ ลุยกันต่อมื้อแลงก็สิได้ล่ำกันสอดแจ้งคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาแล้วก็ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือตั้งแต่หางว่างั้นเป็นหัวมานะครับฟ้าแดงๆนั่นคือที่มันฝนตกไปทั้งพุ่นพี่น้องครับที่แรกว่าสิมาพี่ ไปพุ่นแล้วนะครับ อ๋อโธ่
กันไหล
นี่คุณพ่อถามคุณพ่อมาก่อนคุณพ่อมันตกดูบ่พ่อทั้งเนี่ย มี พ่อท่านตกจักเทื่อครับบัดนี้ครับ แหกมันบ่สาวน้อยมัน
โอ้
โอ้
เดี๋ยวน้อง
ครับตะกี้ทราบว่าบัวลิ้นบึงมาฝนตกพนนะว่าเพิ่นว่า แต่มื้อนี้สาว
บริบึงมาจากปีแล้วครับ
น้อยมาเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
ถามแล้วคนนึงบริบึงมาจากปีแล้ว
ปาดเบิ่งส่งจานร้อยพี่น้องครับ
แปด
ง่าย
ขีดปุ่นมาบาทเดียวครับ
กินยังไรสด
ง่ายอยู่บ่
ส่งจานร้อยเต็มเบิดครับนี่ ติงขี้บ่ได้ครับย่านล่มบ่หันนะครับ
ว่าหนามันบ่ขึ้นหนาอยู่วะ
ไว้
หน้าเจ้าบ่ใส่เลย
พอ ล้างหามไปมั้งหันไหม
จะเอาเงินปอกลง
จะได้ลงพี่
แคบอยู่
พอเนี้ยจังนง
พักยังล่ะ
แคบสำในครับ
โอ้พักนอกพักนอกแกซ้ำในโอ
พอเนี้ย้จังหนึ่ง
แกซ้ำในบ่
นานเห็นบ่
เนี่ยอย่างเอกมดแดงครับพี่บัดนี้เอ้าเฮียบ่ได้ใส่เด้
โอ้ตายตายมาเนี่ยดีมาเนี่ย
ย
เที่ยว
แน่มันยังมาว่างไว้ดีอยู่
เว้ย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 
มันยังมาว่างใส่บ้านเขาอยู่นี่
มันแดงกินได้ได้จ้ะนอนกินตึกถิ่มเลยนี่
โอ้ตาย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  ปาดมันมดแดงลงมาครับพี่น้องครับก้อยเนื้อ
ลมพัดมาสิว่าไงนี่
เอาขอเงินแน่
ใส่มดแดง ก้อยเนื้อใส่มดแดง
ได้จะมดแดงนะ
มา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 สุกกับเมียเอา
มาแล้วบุกมูตู้มันมาแล้ว
มาแล
อาจารย์หมูอาจารย์หมูตัวอกหัก
้ว
ไปบักแรก
เขากับว่ากินน้ำหมู
กว่า
หมูตู้มาแล้ว
อ๋อเนี่ย
ว่าสุกเลยเมื่อไหร่ว่ามันกิน
มามามาบักอัน
จุมูแม่งมดแดงไหม
บักคนรอไง
แล้วเรากินน้ำเรา
ไหวไหมเนี่ยแม่
มาแล้วครับหมูตู้มาแล้วครับ
ได้ยินข่าวว่าผู้สาวซื้อแน่นมาสั่นว่า
นี่ผู้สาวซื้อแน่นมาหมูตู้ อย่าไปบอกจังสั้นนี่พี่น้องแฟนคลับยูทูบเขาเห็นเขาสิเขาสมัครนี่
เดี๋ยวฟาดเขายังมา
เอออาจารย์หมูตู้เขาว่าอาจารย์หมูตู้ก็เป็นตาหักแต่คือรอแท้
ไหนครับ
ติดต่อให้แน่เขาว่าแฟนคลับ FC ว่า เอาหาห่วงตัวได้ห่วงกลับมาตัวนี้ว่าหาห่วงตัวไหนห่วง
เดี๋ยวเอามานั่งแถวนั่งแถว
ว่ากระตือนนะน้องส่งเนาะ
นั่งพี่
อาจารย์บูดเอาลูกเจ้าเนี่ย เออ อุ้มนั่งตักกันนะ
กินทั้งทีสมือแซ่บเนาะ
มาหลายๆคนแหละพี่น้องครับ
ว่าในต้มเอื้องมื้อนี้ก้อยเสี้ยน
บรรยากาศดี
มื้อเอื้อนต้มไก่บ่ต้มไก่บ้านเนาะ
เมื่อวานต้มอึ่งเนาะ
เนี่ยไปซื้อหมูเจ้านอนเนาะซื้อไว้
เมื่อวานต้มอึ่ง3 โลครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยสิ้น2 โลครับ
เอาม่วงกันยังเนี่ย
ฮะ
เอาละไงเอาละไง
โอ้คักหลายคักหลาย
ว่านี่
จับจับจับ
ไปปลุกจันหมูไปส่วนหมูกินต้มไก่ด้วย
เดี๋ยว
ผ้าเขาย่ำแรงครับทีมงานก้อยซอยจุนะครับผมขัวลาบซอยเนี่ย
มั้ย
ดูเลยเว้ย
ฮะ
ตาย
เอาไอ้ยังคนบอกหลายนึงไหมสู้ไปเลย
แล้วต้มไก่แซ่บ
มันหาโจแล้วนั่นน่ะ
เออมันน่ะโจจังได้นี่บอดใหญ่ตัวนี้
เอาหน้าไม่ไรก็ยังเป็นต้นเบื้องเลยนะ
เออเอายาวยาวพี่น้องยาวเดี๋ยวจัดร้อยกันสิกินละบัดเนี่ยในเวลาคือกันแล้วนะครับขออนุญาตซ้ำนี่แหละเดี๋ยวอัน
ใช่ไปดู
ห้าห่วงตัวไหนห่วงสิกินเบิดก่อนนะครับนี่ปั๊บเข้าไปแล้วนะครับ
เบิดก่อนแล้วตายอยู่หั่นแหละ
เอาขอบคุณพี่น้องครับแฟนคลับ FC ติดตามกันไปกันลิตูนก็จะลืมนะครับเด้อ
เดี๋ยวตัว
โอนมาให้เนี่ยจะ200 300บ่ได้ซื้อ เป่าด้วยหัวมวนพี่น้องครับผมเอาฝากติดตามนะครับ
ไอ้เนี่ยก็ดีเด้อ
ทุกคลิป <coughs> ของหลอย ผ้าเลาะนะครับ ขออนุญาตกินน้ำเบิ้ลก้อนบัตรนี่เดี๋ยวมันสิบ่รันเบิ้ลนี่ขัวคอยสิเบิดก่อน
โอ้ไอ
เอาจวดจ้าดฟาดเพิ่มพี่น้องครับ
ไอ้กูสั่งเขาแอด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามหมูตู้ก็มาแล้วนะครับลุยกันต่อไปทีมงานเฮานะครับเมื่อแรงคือฝันว่าฝนสิบ่ตกเนาะ
อันนี้ ไอผม อันนี้ไอผมเนี่ย
ไอ้น้อนี่เนาะไอ้ไอ้นะครับไอ้น้องกันนะครับ มาแล้วครับอีพ่อโอ้
ขอบคุณหลายๆครับผม
มาคุณพ่อมาคุณพ่อมา
มาแล้วเนี่ย พี่ไหนบ้างเนี่ย
ขอบ คุณคุณพ่อครับคุณพ่อเพิ่นเอาน้ำปลามาให้หน่อยนึงนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมเอาแฟนคลับ FC ครับขออนุญาตซ้ำนี้กันแล้วกันครับเดี๋ยวจานร้อยจะได้กินแล้วเดี๋ยวสิบรันเพิ่นนะครับเอา ขอบพระคุณทุกคลิปที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคนติดตามนะพี่น้องเด้อ
ของป๋า
ขอบคุณหลายๆสบายดีสวัสดีครับ